หัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือพลังที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ในเส้นทางชีวิตทุกคนล้วนเจออุปสรรคและความท้าทาย แต่สิ่งที่จะทำให้เราผ่านพ้นและเติบโต ไม่ใช่แค่ความเก่งหรือโชคช่วย แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หัวใจนั้นเป็นพลังภายในที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เพราะมันเกิดจากความมุ่งมั่นและความอดทนของตัวเราเอง ทำไม หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ถึงสำคัญ อุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไม่มีใครเดินบนถนนที่เรียบง่ายไปถึงฝั่งฝัน แต่คนที่ไม่ยอมแพ้จะใช้ทุกอุปสรรคเป็นบันไดก้าวขึ้นไป หัวใจที่เข้มแข็งคือ แหล่งพลังที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหากหัวใจยอมแพ้เพียงครั้งเดียว ความฝันก็อาจพังทลาย แต่ถ้าคุณยังมีใจสู้ใหม่ได้ทุกวัน คุณจะพบว่าพลังนี้ไม่มีใครแย่งไปจากคุณได้ ตัวอย่างคนที่หัวใจไม่ยอมแพ้เปลี่ยนชีวิตได้จริง คุณนก ช่างภาพที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากคนที่เคยส่งภาพถ่ายประกวดไม่ผ่าน แต่เขายังฝึกฝนทุกวัน จนสุดท้ายได้เป็นช่างภาพที่มีผลงานโดดเด่น เพราะไม่เคยยอมแพ้ต่อคำปฏิเสธ คุณออน นักธุรกิจที่ล้มเหลวจากธุรกิจแรก เธอเจอหนี้สินและปัญหา แต่ไม่ท้อใจเรียนรู้จากความผิดพลาด และตั้งใจทำธุรกิจใหม่ จนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน วิธีพัฒนาหัวใจไม่ยอมแพ้ในตัวเอง สร้างความเชื่อมั่นจากความสำเร็จเล็กๆ เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำให้สำเร็จ เช่นอ่านหนังสือวันละห้าหน้า ฝึกพูดหน้ากระจกวันละสองนาที ความสำเร็จเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยสร้างความมั่นใจ ฝึกมองอุปสรรคเป็นบทเรียน แทนที่จะท้อแท้ ให้ถามตัวเองว่าวันนี้ฉันเรียนรู้อะไร หรือจะทำอย่างไรให้ดีขึ้นในครั้งหน้า ฝึกพูดคุยกับตัวเองอย่างเป็นมิตร หยุดตำหนิตัวเอง ใช้คำพูดให้กำลังใจเช่น ฉันทำได้ ฉันกำลังพัฒนา แทนคำพูดเชิงลบที่ทำลายกำลังใจ กิจกรรมเสริมสร้างหัวใจไม่ยอมแพ้ เขียนเป้าหมายและติดตามผลเวลาใช้ สิบ นาทีต่อวัน ทำให้เห็นความก้าวหน้าช่วยให้ไม่ท้อ ฝึกเขียน บทเรียนจากความล้มเหลว เวลาใช้ สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ ทำให้เปลี่ยนความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทำสมาธิหรือฝึกหายใจลึกเวลาใช้ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ทำให้ช่วยลดความเครียดเพิ่มสมาธิ แชร์เรื่องราวความล้มเหลวกับเพื่อน ทำให้รับกำลังใจและมุมมองใหม่ๆ เทคนิคพิเศษสำหรับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สร้างวงจรความสำเร็จเล็กๆ ทำอะไรได้แล้วชื่นชมตัวเอง เพิ่มแรงผลักดันไปเรื่อยๆ จดจำคำพูดหรือคำคมที่ให้กำลังใจ เก็บไว้ในที่เห็นบ่อยๆ เวลาท้อจะได้หยิบมาอ่านและรับแรงใจ หา ผู้สนับสนุน หรือกลุ่มเพื่อน คนที่คอยให้กำลังใจและไม่ปล่อยให้คุณล้มเลิกง่ายๆ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต มันคือแสงไฟในความมืดที่ทำให้คุณเดินต่อไปได้ แม้จะล้มบ้างเจ็บบ้างแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ คือการแสดงให้เห็นถึงพลังที่ไม่มีใครแย่งไปได้